สวัสดีครับ วันนี้พาท่านมาเที่ยวชมเมืองโบราณนะครับนะ เมืองละโว หรือลพบุรีนะครับนะ ก็แวะ ดูพระปรางค์สามยอดนะครับ แล้วก็ ไหว้หลวงพ่อสามพระกาฬนะครับ สำหรับพระปรางค์สามยอดจังหวัดลพบุรีนี่ก็ เป็นเมืองโบราณนะครับนะ สร้างมาในยุคสมัยที่ขอมกำลังเจริญรุ่งเรืองนะครับ เมื่อก่อนนี้ เมืองละโวเนี่ย เป็นอาณาจักรลูกหลวงของเขมรนะครับ ในยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด สร้างพระปรางค์สามยอดนี้ขึ้นนะครับนะ เป็นที่สักการะบูชาทาง ศาสนานะครับ ในสมัยนั้นเป็น ลัทธิ วัชรยานนะครับ วัชรยาน นะ แล้วก็ พระเจ้าชัยวรมันก็ สร้างมาก็ ประมาณสักแปดร้อยกว่าปีนะครับนะพระปรางค์สามยอด ก็ถือว่าเป็นศิลปะเก่าแก่ของเมืองจังหวัดลพบุรีเลยนะครับนะ ผมจะไม่ลงลึก ในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วนะ เพราะว่า วันนี้มาเที่ยวพักผ่อน ก็เป็น แหล่ง เรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งนะครับของจังหวัดลพบุรี ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับนะ พระปรางค์สามยอดนี่ก็ เป็น ศิลปะแบบบายนนะครับนะ อันนี้เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลพบุรีเลยนะครับของพระปรางค์สามยอดแล้วก็ศาลเจ้าพ่อพระกาฬนะครับนะ เป็นลิงแสมนะครับนะ ลิงป่าที่อยู่คู่กับ ศาลพระกาฬแล้วก็พระปรางค์สามยอดมาช้านานนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็เป็นป่า ต่อมาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมีคน มาสร้าง พุทธสถานหรือจัดเป็นเมืองก็ สัตว์พวกนี้ก็อาศัย อยู่กับ ศาลพระกาฬมานานนะครับนะ ก็เลยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลพบุรีเลยนะครับนะ ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับนะเมืองลพบุรี น่าเที่ยวครับ ผมลงให้ชม แต่มาช่วงนี้ พระปรางค์สามยอดและศาลพระกาฬเนี่ยปิดนะครับนะ ประชาชนจึงบางตาเนื่องจากว่าภาวะโควิด สิบเก้า ทำให้สถานที่ท่องเที่ยว ต้องปิดตัวลงนะครับนะ การเดินทางมาก็ มาจังหวัดลพบุรีก็ไม่ยากนะครับนะถ้ามารถยนต์ส่วนตัวก็ มาได้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ครับ หรือจะมารถไฟก็ได้นะครับมีขบวนรถไฟจากชานเมืองนะครับนะ รถไฟชานเมืองจากกรุงเทพนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสาย ลพบุรีนครสวรรค์พิโลกมาได้นะครับนั่งมาได้นะครับ ก็มีหลายขบวนนะครับตอนนี้ นี่ครับ ข้ามทางรถไฟก็จะเป็นศาลพระกาฬนะครับนะนี่อันนี้เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองลพบุรีสัตว์คู่กับศาลพระกาฬและก็ พระวังสามยอดนะครับอันนี้เป็น ศาลพระกาฬนะครับอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งตรงข้ามทางรถไฟระหว่าง ถ้าเราไปจากอยู่คนละ ฝั่งข้ามทางรถไฟจะเป็นศาลพระกาฬหลังหนึ่งแล้วก็ข้ามรถไฟมาฝั่งนี้จะเป็นพระปรางค์สามยอดนะครับนะ ตอนนี้ปิดนะครับนะไม่สามารถเข้าไป นมัสการ ได้นะครับนะ จะเปิดก็ประมาณวันที่สิบห้านะครับสิบห้ากันยา นี่เป็นด้านหน้าของศาลพระกาฬครับ รถยนต์ก็บางตาประชากรบางตามากนะครับนะเงียบ เงียบสงบเลยครับอันนี้เป็นวงเวียนนะครับนะวงเวียนศาลพระกาฬครับนะ ผมมาแวะผ่านมาก็เลยแวะเที่ยวถ่าย ภาพลงคลิปให้ท่านชมนะนะ ธรรมดาแล้ว ศาลพระกาฬเนี่ย จะพลุกพล่านด้วยประชาชนมากราบไหว้แล้วก็นางรำต่างๆนะครับนะ เรียกว่าแน่นขนาด ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวชมศิลปะโบราณนะครับ ในยุคขอมนะครับนะ ยุค ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับนะ เป็นผู้สร้างนะครับ ในสมัยนั้นลัทธิวัชรยานเนี่ยก็เจริญรุ่งเรือง แล้วต่อมา จนเขมรล่มสลายลงมาก็เลยมี ลัทธิเถรวาทนะครับนะ เข้ามาแทนที่นะครับนะ เห็นได้ว่า พุทธศาสนากับศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาฮินดูนี่ก็ จะเกี่ยวพันกันเข้ามานะครับเข้ามาเจริญรุ่งเรืองในแถบ เขมร แถบประเทศไทยเราเนี่ยครับแหลมทองเนี่ยครับ เพราะว่าศาสนาฮินดูศาสนาพราหมณ์เนี่ย จะเจริญรุ่งเรืองมาก่อนศาสนาพุทธนะครับ แต่เข้ามาก่อน จึง ซึ่งศาสนาพุทธเกิดในอินเดียหลังพวกศาสนาพราหมณ์กับศาสนา ฮินดูนะครับนะ ศิลปะการสร้างก็เลย เข้ามาสู่เขมรเขมรก็ไปอีกแบบรูปแบบหนึ่งก็เลย เป็นศิลปผสมผสานกันนะครับระหว่างศิลปะ ของแถบอินเดีย ศาสนาพราหมณ์และศาสนาฮินดูเนี่ย ก็มาเป็นศิลปะบายนของเขมรนะครับ ก็ดูนะครับนะ แต่ละพื้นที่ก็มีศิลปะ ของตัวเองนะครับนะ แต่เมื่อ ลัทธิไหนที่เจริญรุ่งเรืองอ่านี่ครับเนี่ย ก็เป็นเขต เลี้ยงลิงนะครับนะลิงลพบุรีนะครับเป็นสวนลิงเลยให้อาหารเป็นแหล่งให้อาหาร เป็นเอกลักษณ์ของศาลพระการ ท่านที่ชอบใจก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ